เจเจนะคะ ยืนให้เท้าขนาน แล้วก็ยังไงนะคะคุณโดม
ให้คางอยู่ได้
ให้คางอยู่ข้างหน้าตรงนั้น อ่ะโอเค มา ดูกัน ผ่านไหม หนึ่งคะแนน
เจ้าข้าวปั้นนะ
ผ่านไหมผ่านไหม ให้นะสองคะแนนอ่าอ่า สามคะแนนดีมาก สี่คะแนน แต่คราวนี้หน้าไม่ต้องหันมอง ตามใช่ไหมลูกหน้ามองลูกกอล์ฟนะคะนะ หน้าหนูอะ หน้าหนูมองลูกกอล์ฟไปหน้าหนูหันไปตามไม้หมุนนี้เลยอะ เออ อย่างเงี้ย เออ ให้สิบคะแนนเลย ขอบคุณค่ะ